ເນາະ ບໍ່ນ້ຳທຸກຄົນ ຕົ້ນໃຫ້ເບິ່ງເນາະ ນີ້ ເພິ່ນຕັກນ້ຳນີ້ໄປກິນທຸກຄົນ ແບບນີ້ແຫຼະ. ເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່ນາງ?
ເຂົ້າ.
ຫ້ອງໃດລະ?
ປ.4.
ຫ້ອງ ປ.4. ໂອ້ ນ້ອງສາວເພິ່ນກໍຍັງເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ທຸກຄົນ ຫ້ອງ ປ.4 ເນາະ เด็กสู้ชีวิตครับ สวัสดีครับท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวต้นเองอยู่ที่บ้านแม่ยายของผมครับ บ่าวต้นจะพามาดูบรรยากาศในหมู่บ้าน บ้านแม่ยายของผมครับทุกคน บรรยากาศ บ่าวต้นคิดว่าพี่น้องคงจะคิดถึงบรรยากาศเก่าๆ แบบนี้ครับทุกคน ตอนนี้บ่าวต้นกำลังจะขึ้นเขา ขึ้นไปนอนเขา หาหนูหวายครับทุกคน หาหนูหวาย บรรยากาศเก่าแบบนี้ครับ วันนี้บ่าวต้นก็จะไปกับพ่อตา ไม่ใช่พ่อของน้องมนต์นะ พ่อตาคนในบ้านนี่แหละครับ คนในหมู่บ้านนี่แหละครับทุกคน เราจะไปหานอนป่ากันครับทุกคน มีคนอยากดูว่าบ้านน้องมนต์เป็นยังไง บ้านน้องมนต์ก็เป็นแบบนี้ครับทุกคน ข้างหน้าของบ่าวต้นก็เป็นภูเขา นู่นภูเขา ภูเขาหินปูนครับทุกคน
ເຮັດເຈື່ອໆເດີ ເອົາເດີ.
ຮະ? <laughs> ເຈົ້າ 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 ອັนนี้คือบ้านแม่ยายผมครับทุกคน บ้านน้องมนต์ แต่ว่าผมไม่ได้อยู่บ้านนี้ ผมซื้อที่อีกบ้านหนึ่ง อีกหมู่บ้านหนึ่ง ติดถนน 13 ใต้ ทุกคน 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 นี่ ผมเชื่อเลยว่าประเทศไทยไม่มีเลยแบบนี้ ประเทศไทยไม่มีแน่นอนแบบนี้ ประเทศไทยไม่มีแน่นอนแบบนี้ทุกคน ไปดูด้วยกันครับ ต้นเชื่อว่าประเทศไทยไม่มี อันนี้คือวัดนะครับ ไปดง ไปภู อันนี้คือวัดนะครับทุกคน วัด บ่าวต้นมาปีที่แล้วยังไม่มีกำแพงวัดทุกคน ทีนี้เพิ่นก็สร้างกำแพงวัด นี่ บ่าวต้นจะให้ดูทุกคน บ่าวต้นจะให้ดูสาวน้อยตักน้ำ นี่คือวัดนะครับทุกคน ຂຶ້ນພູ ນອນພູຫັ້ນ ມື້ວັນທີ 6 ເມືອ.
ບໍ່ ອັນນີ້ຊິຂຶ້ນພູວັນທີ 6 ເມືອພຸ້ນ. ນີ້ທຸກຄົນ ສາວນ້ອຍຕັກນ້ຳບໍ່ ບໍ່ນ້ຳ. ຕັກເອົາໄປເຮັດຫຍັງນາງ? ໄປກິນບໍ່ ຫຼືໄປຫຍັງ? ເອົາໄປກິນ. ໂອ້ ທຸກຄົນ ນີ້ເນາະ ບໍ່ນ້ຳທຸກຄົນ. ຕົ້ນໃສ່ເບິ່ງເນາະ ນີ້ ເພິ່ນຕັກນ້ຳນີ້ໄປກິນທຸກຄົນເອີຍ ຕັກນ້ຳນີ້ໄປກິນ. ນີ້ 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 ນີ້ເນາະ. ອັນນີ້ຄືວັດນະຄັບພີ່ນ້ອງ ວັດຄັບ. ຖ້າພີ່ນ້ອງຢາກມາທ່ຽວ ຢາກມາສຳຜັດກໍມາໄດ້ເດີທຸກຄົນເນາະ ບ້ານໂພນເດື່ອ ນາໄກ່ເຂ່ຍເນາະ ເມືອງທ່າແຂກ ແຂວງຄຳມ່ວນ. ນ້ອງສາວເພິ່ນກໍຕັກນ້ຳ. ຊິເຮັດຈັ່ງໃດໄປນາງອັນນີ້? ຫາບໄປບໍ່? ຮະ?
ໄປສວນ.
ເອົາຂຶ້ນລົດໄຖໄປບໍ່? ໂອ້ ຂຶ້ນລົດໄຖໄປທຸກຄົນ. ເພິ່ນຊິເອົາໄປສວນມັນ ໄປສວນມັນ. ນີ້ແຫຼະເນາະທຸກຄົນ ເດັກນ້ອຍບ້ານນອກເພິ່ນກໍສູ້ຊີວິດແບບນີ້ແຫຼະ. ນີ້ທຸກຄົນ ເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ບໍ່ນາງ?
ເຂົ້າ.
ຫ້ອງໃດລະ?
ປ.4.
ຫ້ອງ ປ.4. ໂອ້ ນ້ອງສາວເພິ່ນກໍຍັງເຂົ້າໂຮງຮຽນຢູ່ທຸກຄົນ ຫ້ອງ ປ.4 ເນາະ. ເດັກສູ້ຊີວິດຄັບ.
ທຸກຄົນ ຕອນນີ້ບ່າວຕົ້ນກໍມາຮອດນາປັງເນາະ ຫຼືວ່ານາປັງ ຫຼືວ່ານາແຊງ ບ້ານແມ່ຍາຍຂອງບ່າວຕົ້ນເອງແຫຼະເນາະທຸກຄົນ. ຂ້າງໜ້າຂອງບ່າວຕົ້ນກໍເປັນພູເຂົາທຸກຄົນ ງາມບໍ່ ທຳມະຊາດເນາະ. ຊາວບ້ານແຖວນີ້ເພິ່ນກໍເຮັດນາ ເຮັດນາປັງເນາະ. ນີ້ຄືແມ່ຍາຍຂອງບ່າວຕົ້ນ ເອົາປຸຍມູນແພະໄປໃສ່ຜັກຢູ່ນາແຊງທຸກຄົນ ນາແຊງ ຫຼືວ່ານາປັງນັ້ນເອງ. ໄປດ້ວຍລົດຕອກໆ ຄັບທຸກຄົນ. ໂອ້ ວັນນີ້ບ່າວຕົ້ນເອງຈະໄປນອນເຂົາທຸກຄົນ ໃສ່ກັບດັກໜູ. ໂອ້ໂຫ ທຸກຄົນ ນີ້ແຫຼະ ແຂວງຄຳມ່ວນ ດິນແດງແຫ່ງຂຸນເຂົາທຸກຄົນ. ออกจากบ้านมาไม่ไกลก็เห็นขุนเขาแล้วครับทุกคน ທີ່ສະຫວັນນະເຂດບ້ານບ່າວຕົ້ນແຫຼະແມ່ນບໍ່ມີເຂົາເນາະ ບ້ານບ່າວຕົ້ນເອງແຫຼະແມ່ນບໍ່ມີເຂົາ. ວ້າວ ນີ້ ມີພູເຂົາເໝາະສົມກັບການทำรีสอร์ททุกคน ที่กางเต็นท์ อากาศก็ตอนนี้ 17 องศาทุกคน 7 องศาครับ นี่ก็ประมาณ นี่ โอ้โห นี่ทุกคน เขาครับ มา ทุกคน นี่ก็ภูเขา ว้าว อันนี้แม่ยายผม นาปรังแม่ยายผมครับทุกคน เข้าไปข้างใน
แม่ยายจัง
เอาปุ๋ยมูลแพะไปใส่ผัก โอเคทุกคน สำหรับ EP นี้บ่าวต้นขอจบแต่เพียงเท่านี้ ติดตาม EP ตอนต่อไปว่าหลานเขยพ่อตาจะได้หนูกี่ตัววันนี้ครับทุกคน ขึ้นนอนเขา ปีนเขาขึ้นประมาณ 2 ชั่วโมงครับทุกคนเนาะ ติดตาม EP ตอนต่อไป สำหรับ EP นี้บ่าวต้นขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ
มาแล้วมุดเหรอ